ต้มเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอาพี่เอาพี่ไปลวกเนี่ยนะพี่
โอ้ไปหลาย
สดๆไปอีกที่อาจารย์
มาครับผม วันนี้มาพอน้องพี่จา แหมติดตามมาแต่
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ฮอนหลาย
ติดตาม ยังหอนอยู่บ่ทั้งพี่ยังมาแต่เช้า
แม่นครับ
ต้องจักโบกนี่นี่ก็สิแก้ฮ้อน
เออ วันนี้ได้เนี่ย มาซอยจุนะว่าจะให้เพื่อนกินกันกินตับลองมึง
กินตับปะครับ
ครับผมกินตับ
โอ้ยได้แต่เนี่ยแล้วครับเนี่ย กินเนี่ยได้มั้ยเนี่ย
โอ้สั่งตับมาต้องมาหลายเนาะเห็นว่ากินได้เนาะ
โอ้
อื่นมาลงเลยเนาะ
แม่นครับ
นี่ เดี๋ยวรอแจว
ไอ้เอ้ย ยังวะ จำไม่ได้ละ โอ้จักก็จักก็จักก็
ฮะ
โชว์ฝีมือเลย
เอาเอาเลยครับไอ้เอาเลย
แก้วนะบอก มาอาจารย์ โอ้ผมสุดโลกเฮียมานำทางบัด
เริ่ม
นี่นะ แก้วสูตรลำเภอเพี้ยนได้อนี่
ได้ครับได้
ใส่หลายแซ่บหลายบอกว่า แต่ว่าก็ เที่ยวกินแตะน้ำ
อืม
อย่างนอกแบบนี้
แซ่บ
ไอ้ ไอ้นั่นขาขาของงู
น้ำปลาขวดนี่บ่
แม่นครับ
เมียนบ่วะ เอาดีๆมันขวดใหญ่ๆพุ่นบ่
อ๋อมันมันบ่แม่นบ่ อันนี้มันเป็นดีบ่ครับเนี่ย
มันบ่คือน้ำปลาเลยดิ
มันปลาปลอม
บ่
นี่ครับไปปี
เขาใส่หลายบ่
ใช่ไหลครับ
บ่เด้ใส่พุ่นเด้พุ่น
พอแล้วครับเนี่ย
พอแล้วพุ่น
แล้ว มามา นี่ทีเด็ดเขาอยู่หม่องนี้ครับผม โอ้ยคือตึงครับแถวบ้านนี้ จะบ่แตกบ่เนี่ย
แดกเลยครับนะ
อย่าบอกเด้อ
โอ้ยมันก็
<laughs> อย่าบอกเด้อ
มันก็ปาดอยู่ช่วงคอมันอยู่อย่างตัว
กะจิลูกนี้หมด
รัศมีสามเมตรไม่ได้ไอ้ธรรมดา
เออ
อืม
ได้เนี่ย
เสียรวด
ปาดคือคอไก่น่ะ โอ
มีดว่าเขา
้
ลึกทิมนั่นนี่
ปาดยางหน่อยพี่
เมียนบ่
เออ
ครับ
มันใกล้ขาดแล้วน่ะ โอ
อืม้
ย เสร็จละกล้องดับไปซิ
ปัดสัมผัส
ถอดไว้สิ
มาบาดนี้ มีอีกเสียนบาดนี้ <laughs> มันมีอีกเสียน
แก้
เออขมอลำ
เฮ้ย ปาด ที่เขียวเขาแต่ว่า
ลงมาลงมา
โคตรแก้
มา
นั่นละขมอลำ
เอาจังซอยไหม
เอา เอาเนี่ยคนน่ะซ่อนเอา อือขดๆเลยวะเนี่ย
เพราะอันบ่มีดีป่ะครับเพิ่นบ่แถมดีมาป่ะ
ว่า
บ่มีนะ
เพิ่นแถมดีปะ
จังว่าครับ จะมี
นั่นล่ะจะเลียดดิเนี่ย
มันมีคนดีนี่
ขอน้ำปลาบ่
โอ้
ใส่ดีจังไหม
อะไรอะไรอะไรบอสถึงอ๋อบอสถึง
ยำแจ๊ะแจ๊ะเลยวะ
อุ้ยผู้บ่าวเต็มเลยไม่ต้องดูหรอก
มาคิ้วขึ้นไหม
ไม่ว่าเลย
ใช่ไหม
ไม่ไม่ว่าคนคนเอาบ้า คน
มาแม่ไอ้ตาม
มามามา
เอาบ้าคน
มาเด้อพี่น้อง
ซิมด้วยเนี่ย
เอาตับก่อน
นั่นมันไปซื้ออยู่ใส่มัน สหรัฐอเมริกา
ซิมกันได้ครับอันนี้เด้อ
เอาเอาบ้าคนรอไง
ไป
บอสเยี่ยมดิบอส
อืม
เนื้ออุ่นๆนี่เลยครับไอ้จับเบิ้ง
เนี่ย
มันตากแดดมาเด้
อู้อู้อู้
แล้วตามไปได้บนนอกยาน
แม่น
บ่ได้สัก
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
จังว่านี่
อืมจังหวะนี้แหละ
มันสดอยู่
ตับหวานอย่างเดียว
เจียวกำลังแซ่บ
ป้าตัวตอน
มา คนละตอน
บอสทำคนลุกเลย บอสเมาใช่ไหม
เต็มขมเลย
นะคนละตอน
เอาเลยครับผม
เอา
ไปทำอะไรมาตาแดง
มาคนละตอนมาเลย
ผู้ใดมักตับก็เอาเลยเลยครับมานั่งกันครับนั่งกัน
เอามามา
มาเมียเด้อบาทนี่
มามามา
เอาบ่
มาเสียงอันนี้ก่อนเดี๋ยว
อืม ลิขสิทธิ์นี่
เดี๋ยวมาแล้ว
มาพี่มา
นี่เลย
มา มานั่งนะพี่มานั่งนะพี่มามาพี่มาพี่ตาม พี่พี่ อุ้ย
ป้าตัว
เตียงหักครับอย่างขึ้นนะ
มามามาพี่มาเสีย
อืม
มามา
เอาไอเอาเลยเนี่ย ตอนเนี่ย
คนละครึ่งมา
ไอเอาเลย ผมว่าได้อีหลี
มามาพี่
ก่อนน้องกินก่อน
ทำหน้าที่ก่อนน้อง
สดครับ
ซิมเมือง
เอาเดี๋ยวน้องขับนี้ก่อนกูไปฟังกูฟังอยู่
สุดยอด
โอ้ เคลียร์คนเองแล้ววะ
บอสจักกัน โอ้
โอ้โห อันนี้
เดี๋ยวไล่เลยมึง
เนี่ยป่ะเนี่ย
หมดไหม เนียนไข่หลังมัน
ค่อยหลังมาแล้วครับ
เอา
เอาเลย
ยังมันขึ้นนั่งคุณนะ
โอ้เอาเคลียร์กันเถอะ
นะบอสบอส
เดี๋ยว
จับนะ
เอาเปิดคลิปไอ้
แม่นไหม
ครับไป
กินเลยกินเลยมานั่งเบียร์
ถูกเขาเรียกว่านี่
เฮ้ยเบา
อะไรวะ
ไงเขาน่ะ เขาสวัสดีบ่เขาบ่เคยสวัสดีดิ เอาหนึ่งสวัสดีเนาะ หนึ่งสองสาม
เข้ามาเลยครูบา
เนาะมันต้อง
เตียงเตียงเตียง
ลอก
ห่วยได้ยังกูบ่
ห่วยอยู่กับไผ่เหรอครูบ่ามื้อเนี่ย
จังว่ามื้อเนี่ยหลาย
หลายคน
แม่น
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเลยเอาเลย
อยู่กับน้องพี่จายครับมาพี่น้องบ่เว้าหลายพี่น้องคงจะหูจักกันทุกคนแล้วล่ะ
ได้ยังละครูบามื้อเนี่ย
โอ้มันไปทาง
เอาโมเมนเจ้าของเจ้าตัวเนาะ
บ่
มูเล่เล่แล้ววะเนี่ย
เอาเอาเอา
เอา
เลยเด้อผมเอาเลยเด้อ
มาพี่น้อง อืม
บ่ต้องเว้าไรครับ
โอ้นี่คือตอนใหม่เด้อ
กล้อง ปาดเลยเด้อ
ครับ
จะได้บ่เนี่ยน้อง
สูงกด
อู้คือไก่แล้วว่าปังเคยไหมนะบ่เนี่ย
จะยื้อไก่แล้วน้อง
มามาพี่มาขึ้นมาพี่
อ่ะอย่าหย่อนมาทางเดียวกันเด้ออย่าหย่อนมาทางเดียวกันเด้อ
มันอันดังขวักเลยเด้อว่ากินนะ
มีดมันเป็นอย่างที่น้องบัดมีดบ่เข้า
ตับอ่ะ
อืม
กินได้กินตับไก่ซะเนี่ย
กินตับไก่กับมีอยู่ดิ
เฮ้ย
โอ้บ่ไหวว่าตับไก่อะ
มาคำนี้ อ่า คันเทนาพัน
บะหมี่
พันผัก
มันผัก
บะหมี่นั่นเนาะไอ้
แมนครับผม
บะหมี่เราขาวนะ
แมน
ไม่ได้กินโดนแสบเลยนะ
เจ้าบูนี่พี่
เอ้าสิบ่แม่นบ่น้องหยิบมาปั่นนี่แล้วมา
เอาซะนะ
ยำกรุบเลยป่ะ ครับผม ใจเย็นบอส
ผมไปกินได้ แซ่บบ่
เยี่ยมเลยเนาะลองมือบ่
อย่างมันตับบ่
อืม
เอ็นว่าไหนกันเนี่ย เนี่ยบ่
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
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 อีกบากกันอีกบากกันก็
กินคำหน่อยตัว
แป๊บนึงพี่
เดี๋ยวนี้ก้อยว่าไอ้บ่
สองรอบไปดิ
อืมก็ได้เนาะ
ปัดทุ
มือกล่องมือกล่อง
โอ้สาวยังเขา
สาวรู้ว่าเป็นตูด้วยมั้งนะ
จังไหนล่ะสงกด
มันจะกวบกวบกวบอยู่ทั้งข้างหูนี่
อ้าวยัง
อันนี้เป็นอีหยังในสิ่ง
น่าจะหัวใจเนาะคนว่า
แม่น่าจะว่าหัวใจ
หัวใจ
เจ๋เป็นที่ว่า
ไตสิเหรอน้อง
โอ้ไม่เหนียวบ่
สาวเขาไปเป็นพวงกันไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
แต่ว่าซีกแล้วสาวได้เด้น้อง
แม่นได้อยู่พี่
เออเนี่ยได้เสียซีกแล้วคำเดียวได้เด้อ
เราเคยเฮ็ดได้ไอ้
เฮ็ดอยู่ประจำแต่ว่าเขาบ่ได้ทายซื่อ
แม่นเอ้า
เมียนบ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอากัดเลยเนาะ
อืม
ปอบเลยนะ
เจียวเจียว
เอายกแก้วใส่กับขึ้นมาเลย
ยกแก้วขึ้นมาเลย
เออ
แก้ว
โอ้โอ้ เอาเอาได้อีหลีอ่ะ
บ่ได้ยังได้ส่งไปจนนี่ปานนี้แล้ว
ปฏิเสธบ่ได้เด้อ
ถ่ายคลิปเสียพากันไปหาหมอบัดนี้
จังไดละบัดนี้
บอกมาพี่บอกมาพี่
เดี๋ยวเอาไปก้อยต่อป่ะครับเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวเอาไปย่างเดี๋ยวเอาไปย่างอีก
เออได้อยู่แล้วบ่
เดี๋ยวเอาไปย่างเดี๋ยวเอาไปย่าง
จะไปย่างแล้วไปก้อยบ่
แมนเฮ็ดน้ำตกเฮ็ดน้ำตก
โอ้น้ำตก
แมนเลย
เอาละมา
สาวเอ้ยไอ้คนรอ
เออเออไหนคุบบ่
ของไอ้ไม่ได้เพื่อนเพื่อน เอฟ
นั่น
สาวเอ้ยไอ้นี่คนรอเนาะ
ถึง มันโอ้ยมัน
ตัดออกตัดออก